อุทาหรณ์สอนใจชายวัย สี่สิบ ปี ถ่ายเป็นเลือด นึกว่าเป็นริดสีดวง สุดท้ายเป็นมะเร็งลำไส้ชนิดกระจายไปหมดแล้ว วันนี้เป็นยังไงผมเล่าให้ฟังกันครับ ปกติเนี่ยเวลาเราถ่ายเป็นเลือดเนาะหยดติ่งๆหรือว่าเวลาเช็ดก้นมันเป็นแบบนี้เนี่ยหลายๆคนชอบคิดว่าตัวเองเป็นเรื่องของริดสีดวงซึ่งจริงๆแล้วริดสีดวงคืออะไรริดสีดวงคือเส้นเลือดขอดที่บริเวณรูตูดหรือรูก้นนั่นเองปกติแล้วเส้นเลือดมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกตินะอย่างเช่นเส้นเลือดที่บริเวณก้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้แต่เวลาเป็นริดสีดวงเนี่ยมันเกิดจากการนั่งนานหรือบางคนเนี่ยเป็นคนท้องเนาะที่มีเรื่องของลูกที่ตั้งครรภ์ไว้มันก็เลยทำให้ไอ้เส้นเลือดตรงเนี้ยมันโป่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนั่งไปนานๆครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มไหลออกมามันก็จะเริ่มไหลออกมามันก็จะเริ่มไหลออกมาบางคนเนี่ยก็เป็นก้อนที่รูก้นโดยเฉพาะคนที่มีลูกแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าจะเป็นอย่างนี้กันเยอะหลายๆคนอย่างเช่นคนที่ชอบนั่งนานชอบเล่นโทรศัพท์ชอบนั่งห้องน้ำนานๆแล้วอยู่กับมันนานๆก็จะเจอปัญหาท้องมันผูกแล้วขี้มันแข็งยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือขี้ที่มันแข็งปุ๊กออกมาขี้เนี่ยมันจะบาดทำให้เส้นเลือดตรงเนี้ยเกิดแผลแล้วก็เกิดเลือดไหลติ้งติ้งติ้งแล้วเวลาเราไปเช็ดก้นมันก็จะออกมาแบบนี้เอ้าก็เป็นริดสีดวงก็ริดสีดวงสิแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้ได้ไงคราวนี้ปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือความชะล่าใจคิดว่าตัวเองเป็นแค่ริดสีดวงทวารหนักแล้วก็ทิ้งอาการแบบนี้ไว้เป็นปีๆโดยที่ไม่ดูแลไม่รักษาคราวนี้ปัญหาคือคนที่อายุ สี่สิบ ปี สี่สิบห้า ปีขึ้นไปคุณควรจะต้องคิดถึงว่าเลือดที่ออกมาเนี่ยคุณอาจจะมีความเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งลำไส้ก็ได้โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาจะตรวจคุณมีริดสีดวงจริงไหมหรือคุณมีความเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่าถ้าคุณตรวจดูแล้วมีริดสีดวงคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดออกและคุณอายุไม่เยอะเช่นอายุ สามสิบ ปีหรืออายุ สามสิบห้า ปีคุณหมอจะรักษาอาการริดสีดวงแล้วก็ติดตามดูอาการคุณหรือบางคนเนี่ยที่อายุเกิน สี่สิบ ปีหรือ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะมีริดสีดวงก็ตามหมอเนี่ยจะต้องดูว่าคุณมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมะเร็งลำไส้เนี่ยคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตกันค่อนข้างเยอะจากการเป็นมะเร็งนี่คือลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นคือเวลาอุจจาระมันผ่านจากตรงนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆตรงนี้ออกตูดมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เลือดออกได้ตลอดเวลาปัญหาคือเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยมันมีก้อนขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นไปได้มันมีก้อนมะเร็งลำไส้ตรงนี้ก็เป็นไปได้มันมีก้อนมะเร็งลำไส้ตรงนี้ก็เป็นไปได้อุจจาระที่ผ่านไปบวกกับการที่มันไปครูดโดนตรงมะเร็งเนี่ยมันจะทำให้เกิดเลือดออกได้ซึ่งบางครั้งยกตัวอย่างเช่นถ้าตรงนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งที่ผ่านตำแหน่งที่สองที่ผ่านตำแหน่งที่สามที่ผ่านตำแหน่งที่สี่ที่ผ่านก็คือลำไส้สุดท้ายเนี่ยเวลาอุจจาระผ่านตรงนี้เนี่ยอุจจาระมันยังไม่แข็งมันจะยังเป็นน้ำน้ำอยู่เพราะฉะนั้นเลือดมันจะไม่ออกมาเป็นเลือดสดๆตรงบริเวณที่สองเป็นบริเวณที่ดูดน้ำกลับแล้วตรงนี้เนี่ยเลือดก็ยังมองไม่เห็นแต่ถ้าบริเวณที่สามก็คือลำไส้ใหญ่ฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยขี้มันแข็ง เวลาออกมาอันเนี้ยจะเรียกว่าถ่ายเป็นมูกเลือดนั่นเองแต่ถ้าอยู่ตรงที่สี่คือตรงบริเวณปลายตูดแล้วเอานิ้วแยงเข้าไปแล้วเจอตรงมะเร็งพวกนี้ซึ่งอันนี้รักษายากโอกาสเก็บตูดไว้เนี่ยได้น้อยส่วนใหญ่มักจะมีอาการปวดเบ่งขี้ไม่สุดนั่นเองอาการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ผมสรุปง่ายๆหนึ่งถ่ายเป็นเลือดปนมูกอาจจะต้องไปตรวจ fecal occult blood test หรือการตรวจ FIT test ในบางคนก็ตามซึ่งอันเนี้ยมันสามารถตรวจเจอเรื่องของเม็ดเลือดแดงได้เพราะฉะนั้นบางคนอายุน้อยอยู่หรือบางคนเนี่ยที่ไม่ได้อายุสี่สิบปีเนี่ยหรือบางคนที่ไม่มีอาการเนี่ยก็จะให้ screening ด้วยการเอาขี้ของเราเนี่ยมาตรวจดูว่ามันมีเม็ดเลือดแดงปนไหมถ้ามันมีเม็ดเลือดแดงปนแล้วเรามีอายุเกินสี่สิบหรือห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยเรียกว่ามีความเสี่ยงพวกเนี้ยควรที่จะต้องไปส่องกล้องสองท้องผูกสลับท้องเสียคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้อนพวกนี้มันโตขึ้นรูออกเนี่ยมันก็แคบลงสิ่งที่ตามมาคืออะไรโอ้โหขี้มันก็หมมหมัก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 ตรงนี้นึกออกไหมพอขี้มันเริ่มออกมาได้เวลาออกมาออกมาเป็นพรวนเหมือนน้ำทะลักพรวดก็จะเป็นเหมือนคนที่ท้องผูกสลับท้องเสียนั่นเองส่วนบทเบ่งขี้ไม่สุดเหมือนที่ผมบอกไงคือขี้เสร็จแล้วรู้สึกว่าเหมือนขี้คาตูดอยู่เลยอ่ะมันเหมือนมีอะไรตุงตุงตูดอยู่เลยอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่อายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปแล้วและสุดท้ายก็คืออาการที่เรียกว่าคือมีซีดน้ำหนักลดลงพวกนี้ต้องระวังให้ดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสนี้เนี่ยอายุสี่สิบปีเริ่มต้นจากการที่ขี้แล้วก็เอาเนี่ยมันทิชชู่มาตรวจดูแล้วบอกโหแม่งมีเลือดคิดว่าตัวเองเป็นแค่ริดสีดวงทวารหนักอาการพวกนี้นะถ้าทิ้งไว้เกินหนึ่งเดือนแล้วมันไม่ดีขึ้นนะคุณไปตรวจเถอะอย่าไปรักษาเองอย่าไปซื้อยากินเองเขามีหมอที่คอยดูตูดคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้นะครับไม่ใช่เฉพาะผู้ชายสี่สิบปีนะครับผู้หญิงสี่สิบปีก็เหมือนกันคุณจะได้ไม่เป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ครับด้วยความรักและหวังดีหมอเจตผู้ห่วงใยทางเดินอาหารคุณครับ